สุขสบายดี สบายดี FC เบิดทุกคน ฟังเสียงพี่น้อง มาละ มาละ สาวจ่อยย่าน ปบเตอปบเติน เก็ดไฟพ่งมาใส่นาง นางเจ็บ
ไพ่แพ้
<laughs> ถืกไฟเพิ่นกะเจ็บตัวแล้วเนาะ
เออโค้งมา
นางนั่งนั่นนี่นางจะมาโป๊บว่าซั่น ถ่านยังจะมาแตกกระดกกระดอแท้
ทางมาตายแล้ว
แต่เก่านี่ถ่านไม้แดงเฮ้ย แตกแนวนี้นะ
เออ
กำลังขึ้นแต่ดำนาพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายโมงยัง
สบายดีพี่น้อง
กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับนาง ปอกหน่อไม้
แพ้บอกเลยโอเคแก่เลย
ปอกหน่อไม้แกงหน่อไม้ หน่อไม้สะแพงหามาแต่นา
อืม
ไปส่งกับข้าวให้เคยเฒ่ามื้อเช้านี้กับลูกๆ แชทมาตั้งแต่ตี 5 เอาของกินมาส่งให้แหน่ ว่าซะ บ่มีของกิน เอาเอดมาส่งให้แหน่ ไข่ ของกินก็บ่มีหยังหลาย ไข่ มาส่งไข่ ส่งน้ำแข็งให้ซุเพิ่นก็เลย
ถ้าบอกมา
หาหน่อไม้มาแกงเลย
เออหาเฮ็ดอ่ะ
มีก็ต้องเข้าไปป่าเลิกๆ บัดลูกบัดสองคนเด้
อืม
เขาขุดแล้วหั่น ตอนเฮาไปขุดน่ะยังมีอยู่ได้ ขวยมันบักหลายนะ
งา
สิต้มไก่ ไก่กับไก่แจ้บ่จัก ป้าเอื้อยพาหมอ
อะไรมันแซ่บกับแจ้นะแซ่บเฮ้ย
ไก่แจ้เนื้อลายว่าซะ เฮ้ย มาเสิร์ฟตอนมันใส่ เฮ้ย ตัวล้างน้ำอีกแล้วหน่อไม้นะ เอาน้ำใส่อีกแหน่ มันน้อยโพด
ไก่แจ้กินเลยที่ไก่แจ้เด้อ เปียกแล้วลูกคนเตี้ยครับ
เอาเฮ้ย เสิร์ฟไวๆ ความถ่านมันบ่ทันลง
ว่า
<laughs> เฮ้ย <laughs> ขี่
ตาขึ้นมาเถอะ
<laughs> พอดีแล้ว กินให้มันเศร้ามุกขี้หาก
ใช่
ถ่านไปผู้ลอกหล่อน น้ำดำปื้อๆ
ครับ
ป้า
อะไร
พาปิดบัวแยบ
เอาแล้วฟังแกงปลาใส่ปืนอีกเลย
ป้าสามสีแยบจักเนาะเฮ้ย
ตอนนี้มีน้ำออก
แกงปลาใส่ปืนในตำนานนี่เลยวะ
พูน่ะ ป้าดำลอยผู้
มีน้ำออกแล้ว
ป้าดำซะมาลอยอยู่น้ำ อันน้ำหน่อไม้อันนี้บ่ โอ้ย ดำอะไร
มอได้มอบอกเพียงเลย
อัดอยู่ก็ยังมีนะ
โอ้
อัดอยู่ก็ยังมี
ถ่านเจ้านี่บ่ได้เรื่อง เบิ่งเบิ่ง
มันแตกไอ้คนมัน
นี่นี่
ไอ้คนมันถือแล้วมันแตกไปนี่
อายพวกนั้น
แช่ไว้หันเฮ้ยพักหน่อยโตจะเพิ่มหื้อขึ้นเด้อ
มันไหม้มันแห้งไหม้ที่ช่างก็เอาใส่
ใช้ยานาง
สิแกงหน่อไม้กินตอน
โอ้ย
บ่ายๆนี่
ไปป่ากันนี่นะ
แม่เป็นยา
จอย
เอาแก่ๆกันยังมาเอาหัวกาบมันลอกออก
จอย
แล้วได้บ่
ลอกกาบมันออกเอาแต่ข้างในมันน่ะ
เบิ่งเฮ้ย หยำได้อยู่บ่จัก
มันก็แข็งแหละ
ได้
ได้อยู่ได้อเอื้อย
ได้แล้ว ตอนนี้เอาอยู่ดิ
ตัวหน่อยหน่อยบ่เอามา
อ่อนปอกเอา
เอาไปให้ได้ไหม
เองสิไว้เมื่อต้มกินในมัน
ไปให้ได้
นี่ มันยังอ่อนอยู่
บ่
ทำไม
เอา
ใบยานาง
ใส่สำนีกับพ่อใส่ลายมันบ่แซ่บ
ยานางจานเลยนะ
สาวแพงห่วงสิเมื่อต้มได้พี่น้องเอ้ยต้มบ่แม่นหยังดอกสิเอาเมื่อให้ผัว
เฮ็ดแนวก็ได้
ผัวมาก
อีกอย่างนึงเก็บไว้ใส่
เอาไว้ หั่นข่าวเอาหัวชิงไข่ลงก่อน
มีสิพา
นี่หัวชิงไข่เอง
ว่ามีพาไปมีเลย
มี ดึงออกมาดูหัวชิงไข่นะหัวห่าวโปรตีนนี่
แล้วเอามา
สมบูรณ์อลีดินปลาดำเป้า
ตู้
กระเพงจนสะออน
ตำเมียง
ก็กะห้าวกะพุยนี่
นะ ตำเมียงได้ว่า
นี่นะนี่ก็หัวสิงไข่ปลาดำนะห้าวกะพุยนี่ หัวมีแต่หัวใหญ่ๆ หัวใหญ่ๆ
อันน่ะทิ้งอันน่ะ
นี่นะ หัวสิงไข่ปลาดำนะพี่น้องเบิ้ง
ทางคนที่ไข่อ่ะ
งามอีหลีโลสะแพงสะอ่อน ไปดึงเพราะว่าจะเจ็บ อันน่ะเบิด
มาเลี้ยว
เจ็บดาก <laughs> นึกว่ามันสิ บ่แน่นึกว่ามันสิพอดึงทำอิฐนะ ดึงเอาดึงเอา
เมื่อกี้ก็มาใส่
โอ้
อ่ะขึ้นพ้นมาอีกแล้วผู้ อุ้ย
นี่นะต้นคิงอ่ะ
อ้าว ไปสีด
มาโอ้ตายเลย
ไปสีดอันนี้ไม้เกี่ยวแหลมมาใส่
เป็นนะ บ่คีก็เอามาใส่
คิงแต่รุ่นแม่
อันนี้บัวเว้ย
เออแกกินนี่
โอ้ปลาเมามาเลยพี่น้องปลาเมาเมื่อส่องเบิง เพื่อนไถหน้าหุดไห้เท่าที่ ได้เฮ็ดมา
มาก็ได้เฮ็ดบดมาใส่แกงหน่อไม้
แม่นที่เฮ็ดบดเอื่อย
ก็แม่นแล้ว
เฮ็ดบด
เฮ็ดอันนี้กินดิบได้อยู่
ได้
เบิ่งสิเอาไปยำกินเฮ็ดเขาว่าเฮ็ดบดกินดิบแซ่บ ยำกินกับแจ่ว
แซ่บได้กินกับแจ่วไปโปะ
กินกับแจ่วกับซุป
มาโอ้ยเมื่อกว่าที่เอ้ยหิวข้าวอ่ะ
แซ่บอะไร
จะหายแล้ว
แม่เท่าที่กินข้าวกับยังค่ะ
แต่งให้แล้วแต่เช้า ปลากระป๋องและอาหารน่ะ
สั่นดีเลยแหละฮะเพราะ สั่นดีชุมเฮานี่แหละ เฮาก็ว่าเฮาได้กินดีแหละได้กินปลากระป๋องก็ได้
มาแกงไม่บ่
กินดีแล้วปลากระป๋อง
อืม
เรากินแล้วแล้วเอากาแฟไปให้เรา ป๋องหนึ่ง
โอ้เรากินข้าวแต่เที่ยง 11:30 แล้วก็อยากเลย
เรากินข้าวบ่เกินเที่ยงได้ลุงที่
ในเช้าจ่อยเป็น
เรากินตรงเวลาเลย
เซฟแกงหน่อไม้
โทษดีเถอะ
ป้าหมดไปพอแล้ว
แกอยู่ถึงบ่
ป้าดำนะอารมณ์เสียยันถ่าน เพราะว่าถ่านนี่ลงหมอดำเบิด
อืม
อัดอัดเฮ้ย เอาอีหยังลงเบิดแล้วนี่
มาจากถามนี่
นั่นก็แล้ว
มันคือเป็นเปอะเฮ้ยเจ้าโซ่ใช้น้ำบ่หลายไปจ้ะ
เพราะสลัดไปเลย
แต่ว่าเขาเบื่อหลายโพด
พอดีกับเพื่อ
เป็นเหนียวเหนียว
พอดี ก็จะประเดี๋ยวตัว
ใส่คุณแล้วมันก็บ่แซ่บ ใส่คุณแล้วมันสดยาก
หมอนี่เด้ โอ้ต้มไก่เอื้อยบ่เป็นตาสิเปื่อยเอื้อยดับให้ดับเลย
ใส่ มันเตาตัวนั้นที่ซื้อเสียเงินซื้อไว้เตา
มันได้มีสัญญาณวะ เออ ป้าคือทรมานแท้เนื้อ
มันบ่สูง
ป้าทุ
โอ
การที่รักษาตีนมันขนาดนี้เลยเห
้ย
เตาลิ้นตื้อ
รอ
ทรมานกับมึงดู
สบายดีค่ะ
เอื้อยย้อนทรมานหักความงามบ่มี
ถึงจะไม่งามมันก็เรื่องของฉันนะสาวแพง
<laughs> เอ้ ย ดูดิ มึงดูเพิ่นทั้งศพตีนศพยางทุ่งตอกทุ่งตีนเกือบบุด
ถึงไม่งามฉันก็มีหัวใจนะเธอ
ดูแล
ว่าฉันน่ะ
ว่าบ่มีหัวใจก็ตายละคน
มาว่าพี่เหรอ
ดูแลค่ะคุณเนาะ
เออดูแลคักแท้
มาว่าพี่เหรอ
เบิ่งแน่ให้จอย
มาทำได้ใส่เบิร์ดนอกก็ได้มาเพิ่งโขกนอกให้จ่อย
<laughs>
แซ่บแซ่บแซ่บ
ฮะ
ไม่ยากใส่เท่านั้นเลยนะ
ยังแล้ว
ที่เห็ดเสร็จแล้วเนาะไอ้คือใส่เบิร์ด
เอาลงเบิดนะเฮ้ย
เพื่อนเธอว่า FC แซวว่ะ
ดูว่าเบิร์ดเออ
FC แซวว่าพี่นะ
เองน่ะแกงน่ะเองลวกปลาแดกก่อนเองจึงเอาข้าวเบื่อลงมันจะ
บ่เจ็บใจดอกเจ็บใจว่ะ
บ่
บ่ขุ่น
แต่ถามเพิ่นแม่นว่าพี่เจ็บใจหรือว่าบ่เจ็บ
โตเพราะว่าเอาข้าวเบื่อลงมาตองปลาแดกลำหลัง
คนละสูตรจ้า
เพื่อเสริมราคา
เจ็บใจ
คนละสูตร
ไม่อย่าไปเว้าตาม FC ได้
เวลาน้ำผดๆมันบ่มีหยังมันต้องง่ายเนาะเอ้ย
FC แซว เจ็บใจแล้ว
อืม
มีข้าวเบื่อนี่มันต้องยากนะเห็นบ่เฮ้ยมันฮอดบ่อยากรอดซ้ำ
ก็ถึงเนาะ เจ็บใจอย่างเดียว
แม่น
ใจอย่ากลัว
นางว่าเองบ่เคยแกงคือโตน่ะเองเอาข้าวเบื่อลงก่อนต้องปลาแดกน้ำหลัง
เจ็บใจบ่มีขู่นะ
เฮาบัดพาเธอต้องปลาแดกก่อนจะเอาข้าวเบื่อลงน้ำหลัง
เจ็บใจบ่มีขู่
ตัวได้ง่ายกว่ากันบัดนี้ตัวนี้ละยาก
อืม เรื่องนี้
ยากนะบ่รอดจักเทื่อเห็นบ่เฮ้ย
แม่น
มันค่าข้าวเบื่อเด้
แต่เมื่อกล่าวนะ
คนก่อนเฮ้ย
เขาเบื่อ
ข้าวเบื่อสิติดหม้อคนก่อน
อากดไปทำอะไร
คนมันคนเลย
แพง
แกงคนละสูตรกับสาวแพงสาวแพงนี่ต้องปลาแดกก่อนจึงเอาข้าวเบื่อลง
อืม
นางบัดเอาข้าวเบื่อลงมาต้องปลาแดก
เออมันเหนียวเลย
มันยากที่บัดนี้
ป้า คือหลักใจเอา
แต่เธอบ่เอาแต่เธอบ่เอาเธอเอาสูตรนี้
บวบใส่ก่อน
สูตรเธอ
เดี๋ยวมันสิเปื่อยมาบวบ
ไม่ถอย
อาจารย์นั่นได้กินได้เห็ดบ่ถึงสูตร นี่ก็หิว ป้า
ฮะแล้ว
บวชยานาง
แต่
เราเอามาทั้งต้น
เบิดนั่นน้ำผักกระเดาเบิดต้น
โอ้ยบ่มีเบิดสามต้นเฮียงกันมีแต่ปุ่มใหญ่ๆเอ้ยหอมเด้หิวได้บาทนี่
เออพาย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 
ปลาแดก ปลาแดกก็คือหอมแต่เฮ้ย
โอเค ตอนแรกเดี๋ยวสองบ้านพ่อฮะ
คือบ่มีสัญญาณเนาะตรงนี้เนาะ
เอาเด้อนี่
โอ้ไก่เสล
ถูกแป้งนัว
พี่น้อง
หมอยหล่นหมดนะจบ
นางนักแปงนัวเด้อค่ะนางเห็ดขึงจองผู้บ่จัก
แม่ บ่ได้สิบวกนะให้ นะ
พอเฮ้ย มันสุกแล้วพ่อเอาผักขะแยงเลยเฮ้ย
โอ
อืม
มักบวบสุกแล้วเฮ้ย
้ยจอดได้พักบวกนั่นลงเลย
มักบวบสุกแล้ว พากันหิวข้าว บ่ายโมงกว่าแล้ว
เนี่ย โอ้ใส่บ่ได้
ผักขะแยงน้อย
คัดปงแหละเอาใส่มาใส่เตาตัวนี้นะนั่ง
เออ
เตาตัวนั้น
ไม้พาสุก
มันจะจูบค่ะ
เปลี่ยนปองได้
เออผักขะแยงลงแล้วก็ปรุงแล้วแหละ
เออ แต่พาสมัยมือเอง
เอาพาใส่ก่อนเฮ้ย
อืม
ปลาหมอจนดำหมดหมูว่า มันดีขึ้น
มาข้างพี่เฮ้ยโง่มาเออ
อ่อนเนาะเนาะ
เอาเข้าในแบบนี้
ขนาดพอ
เออตักอยู่ในเนาะ
ใช่เนี่ยตั้ง
เด้เอื้อยมันผดละเอื้อย บ่ง่ายบ่ง่าย ผู้เอาดิ
ระบอก
ของแนวถ่านเบิด เอามาไม่หีบปิ่งผักปิ่งผักกระเดาบัดนี้
ดูก่อน
เฮ้ยถาเอามาหีบปิ่งเฮ้ย
มา
มันเห็นอะไรจะแม่กูบ่มักเด้
เอาความ
แต่ไปซื้อมาว่ามันบ่เข้าที่แม่นี่แหละแต่ว่าซื้อ
นี่ผมมักอะไรไหม เออ
มันแจ๊กแม่นย่าง เหยียบหยาบไปเบิด โอ้ขี้ลายก็ได้
เออสิ่งที่ปรึกษากันแหละ ไปกันนะไปโทรศัพท์
โอ้ยเป่าเอาก่อนอุ้ยขี่ไปหมดเลย
อย่าบ่เป็นหยังดอก เป่าอยากได้เป่ามันสิกระเด็นเข้าตา
อืม
อุ้ยใบกระเดา
เต็ม
ใบกระเดาสิไปถือแท้ๆเนาะ
เออเขาปะละมันนะ
แย่สั่งสิแย่แล้วมันปากเตา
ล่างเฮ้ย
ละ
เผาแล้วแล้วก็เอาไปล้างก็แซ่บได้เลย
เออ
ข้าวเห็ดนะ
เออนั่นนะ
แล้วแหละแล้วมันล้างรถทำไม อันนี้แหละกูเลยอารมณ์เสียเนาะ
เอาแนวขีบนะเฮ้ยมันจะมาหอนมือเออ
เนี่ยขี้ตัวนั้นอยู่ในก็มี เนี่ยขี้เอาหอมอาหาร
คมในปากกระดาวเนี่ย
ขมบ่ บ่ขมหอมแซ่บ
มันหอมได้เลย
ผู้มักก็บ่ขมผู้บ่มักก็ขม ไม่หีบหนีบมือ <laughs> ไม่หีบไหมมือเด้อ
ปลาเป็นไม้
โอเคพี่น้องกับข้าวกันแล้วเลย
แล้ว
ขอปิดคลิปกันเด้อคลิปกันยาวเลยฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องสบายดีพบกันคลิปหน้า